สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดต้นไม้คลองสิบห้าจังหวัดนครนายกค่ะหาที่จอดได้แล้วค่ะทุกคน พร้อมช็อปแล้วล่ะ โอ้ว้าว โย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 ร้านนี้ชื่อร้านกาแฟป้าอินค่ะ เปิดขายต้นไม้หลายพันธุ์มากเลยค่ะ มีทั้งไม้ด่างไม้ประดับหรือไม้มงคลที่นิยมปลูกกัน ร้านนี้นอกจากจะขายต้นไม้แล้ว ยังมีโซนคาเฟ่ด้วยค่ะ การเครื่องดื่มหรืออาหารทานเล่น ร้านนี้แนะนำเลยค่ะ ถ้ามาเป็นครอบครัว คืออยากจะบอกมันเยอะจริงๆเลยค่ะทุกคน ต้นนี้คือต้นไทรใบสักค่ะ เขาว่ามันเลี้ยงยากมาก ใบมันชอบไหม้โดยไม่รู้สาเหตุค่ะร่วงง่ายด้วย จริงๆแอนมีออเดอร์จากลูกค้าค่ะถ้าอยากได้ต้นไม้ต้นเล็กๆ ให้แอนจัดแต่งใส่กระถางสวยงาม แล้วจะไปไว้ที่ทำงานค่ะ นี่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 ทุกคน รู้จักไหมเนี่ย ใจทศกัณฐ์ค่ะ หรือโฮย่า ข้างๆก็เป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ ต้นนี้คือมอนสเตอร่าไจแอนท์ค่ะ อันนี้ก็ยางอินเดียค่ะ นิยมปลูกกันมาก ต้น Cherry Red ค่ะ ส่วนต้นนี้โกสนโรสค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใบเขาขึ้นเป็นชั้นๆ นี่นี่นี่ค่ะทุกคน Super Pink แอนชอบมากเลยค่ะ สวยมากเวลาเขาอยู่เป็นกลุ่ม ต้นนี้ก็เป็นโกสนค่ะ แต่มีหลายพันธุ์มากค่ะ แอนจำชื่อไม่ได้เลย อยากจะบอกว่ามันตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะทุกคน แอนอะพลาด ตัดสินใจซื้อร้านแรกๆเร็วไปหน่อยค่ะ ได้เวลากลับแล้วค่ะ ได้ของมานิดเดียวเอง ดูสิ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ